Once you rise from your ashes, and
สวัสดีครับ ผมนพนินนะครับ จาก AppDisqus นะฮะเจอกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมรับหน้าที่มารีวิวแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันกับนี่ฮะ Microsoft Surface Pro 4 นะครับ tablet ระดับพรีเมียมตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ของทาง Microsoft นะครับ มาพร้อมระบบปฏิบัติการ Windows 10 นะครับ ก็ตัวนี้นะฮะทาง Microsoft บอกว่าเป็น tablet นะครับ แต่จริงๆ แล้วประสิทธิภาพของมันเนี่ยถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กระดับสูงเลยนะครับ ก็มาพร้อมอุปกรณ์เสริมหลายอย่างที่จะทำให้มันกลายเป็นโน้ตบุ๊กได้ด้วยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นลูกครึ่งนั่นแหละนะครับ tablet ก็ดีนะครับโน้ตบุ๊กก็ได้ด้วยเจ้าเคสตัวนี้ครับ มันจะเป็นแม่เหล็ก คุณต้องซื้ออุปกรณ์เสริมตัวนี้มายึดติดกับ tablet ของคุณนะครับ มันก็จะกลายเป็นโน้ตบุ๊กขึ้นมา สามารถพิมพ์ได้นะครับ แล้วก็ยกขึ้นมาถ้าไม่ถนัดนะครับ ก็จะมีแนวระนาบมากขึ้น ตัวคีย์บอร์ดนะครับ มีไฟส่องแสงเวลาใช้งานกลางคืนให้เห็นตัวอักษรได้ง่าย ก็อย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็ปากกานี่ฮะ Surface Pen ตัวใหม่นะครับ ซึ่งทาง Microsoft บอกว่ามันรองรับแรงกดในขณะที่เขียนเนี่ยได้มากกว่าพันระดับเลยนะครับ แต่ว่าจากการทดสอบก็ไม่รู้จะนับยังไงนะว่าพันกว่าระดับหรือไม่นะฮะ แต่ว่าเราก็เอาผู้เชี่ยวชาญนะครับ คนที่เขามีฝีมือในการวาด digital painting บนอุปกรณ์พวกนี้มาลองทดสอบใช้งานดูซึ่งเขาก็ชอบมากนะครับ แล้วก็ยังมีผลงานอยู่ในเครื่องของผมด้วยนะครับ ความเป็น Surface Pro 4 นะครับ หลักๆก็เรื่องของการดีไซน์นะฮะ โดยเริ่มตั้งแต่เรื่องของสัดส่วนหน้าจอก่อนเลยนะครับ ปกติโน้ตบุ๊กที่เราเจอกันเนี่ย มันจะเป็นหน้าจอ 16:9 ซึ่งมีความยาวหน่อยใช่ไหมฮะ แต่ Microsoft บอกว่า Surface เขาเนี่ยตบความกว้างเข้าไปหน่อยครับ แล้วก็เพิ่มความสูงมาอีกนิดนึงนะครับ เวลาในการใช้งานจริงเนี่ยมันทำให้รู้สึกสบายตานะครับ เพราะส่วนใหญ่จริงๆแล้วเรามักจะใช้งานแบบ scroll แบบจากบนลงล่างมากกว่าจากซ้ายไปขวานะครับ เวลาทำงานเนี่ยอ่านหนังสือเข้าเว็บไซต์จะทำให้รู้สึกสบายตามากนะครับ จริงๆแล้วหน้าจอของเจ้า Microsoft Surface Pro 4 เนี่ยหน้าจอมันกว้างแค่ 12.3 นิ้ว โน้ตบุ๊กที่เราใช้กันอย่างเคยชินคุ้นๆเลยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 13 นิ้ว ซึ่งใหญ่กว่าเล็กน้อยนะครับ แต่เวลามันใช้อัตราส่วนแบบนี้บอกเลยว่าไม่รู้สึกต่างนะครับ เพราะอันนี้มันรู้สึกเต็มตามากโฟกัสดวงตาเราก็จะอยู่ประมาณกรอบนี้นะครับ เวลาใช้งานเนี่ยจะบอกว่า Windows ทั้งหลายอีกหน่อยผลิตเครื่องน่าจะมาใช้หน้าจออัตราส่วนนี้ ซึ่งน่าจะเหมาะสมกว่านะครับ ใช้งานสะดวกดีทีเดียวนะครับ แล้วก็ความคมชัดบนหน้าจอนะครับ Microsoft Surface Pro 4 เนี่ยมาในความคมชัดระดับประมาณ 2,736 คูณ 1,824 พิกเซล ไม่ประมาณแล้วนะฮะ ตัวเลขเป๊ะๆเลยนะครับ ก็คมชัดสูงมากพร้อมด้วยกระจกกันรอยแบบ Gorilla Glass 4 นะครับ ก็มีความแข็งแกร่งสูงเช่นกันนะครับ ก็ปลอดภัยดีเกิดริ้วรอยยากนั่นเองนะครับ ในเรื่องของการใช้งานนะครับ อย่างที่ผมบอกสัดส่วนหน้าจอแบบนี้ครับ3:2นะ มันน่าจะถนัดกับเราใช้งานมากกว่าเวลาเราอ่านเว็บไซต์หรือใช้งานเอกสารนะครับ เพราะว่าส่วนมากเราจะเลื่อน scroll จากบนลงล่างล่างขึ้นบนมากกว่าซ้ายไปขวาถูกปะนี่ฮะมันก็ทำให้เรารู้สึกไม่อึดอัดนะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพในการใช้งานนี่ฮะคีย์บอร์ด Type Cover ที่ผมใช้นะจะเห็นว่ามันติดนิ้วมาก แล้วก็มีความแม่นยำสูงมากเลยนะครับ ที่สำคัญมันรองรับ multi-touch ด้วยนะครับ อย่างเช่นการเลื่อนนี่ฮะการเปลี่ยน แอปใช้งานนี่ครับง่ายๆ แค่การเลื่อนขึ้นครับสลับแอปได้เลยเท่ๆนะครับ แล้วการพับเก็บเพื่อเข้าสู่หน้าเดสก์ท็อปใช้ 3 นิ้วเลื่อนลงนะครับ แตะ 3 นิ้วนี่ครับเรียกใช้ Cortana หรือ Search นะครับ แล้วก็สำหรับการเปิดหน้าแจ้งเตือนนะครับ 4 นิ้วเลยนะฮะ touch ลงไปนี่ครับ มันก็จะเลือกการแจ้งเตือนขึ้นมา ซึ่งตัวนี้สามารถดูการแจ้งเตือนแล้วก็ปิดเปิดฟังก์ชันต่างๆของตัวเครื่องได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ที่ผมทดสอบใช้มาเนี่ยแบตเตอรี่ใช้งานได้ประมาณ 7 ชั่วโมง ในลักษณะของการเปิดไฟประมาณ 50%นะไปถึงไฟหน้าจอนะฮะ เพราะว่าแบตเตอรี่จะใช้ไฟหน้าจอเป็นหลักมากที่สุดเลย ยิ่งเราเปิดสว่างมากแบตหมดเร็วนะครับ เปิดหนังต่อเนื่องกันก็ได้สักประมาณ 5 ชั่วโมงนี้แบตก็อ่อนแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของประสิทธิภาพอื่นๆ ผมบอกเลยมันพอใช้งานมาก แล้วก็สำหรับคนที่ต้องการเครื่องพกพา ผมคิดว่าน่าจะใช้เรื่องของการทำงานเอกสารอะไรมากมากกว่าถูกไหมไม่ได้เอาไว้เล่นเกมหนักๆนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมบอกเลยว่าเล่นเกมใน store นะครับเพียงพอแน่นอนนะครับ Surface Pro 4 นะครับก็เป็นเครื่องที่ออกแบบสำหรับคนที่ต้องการทั้ง tablet แล้วก็โน้ตบุ๊กนะครับพรีเมียมมากนะครับ จะมีจุดเสียก็คือเรื่องของราคานะครับ ความพรีเมียมมันทำให้ราคาจำหน่ายค่อนข้างสูงมากทีเดียวนะครับ ตัวนี้ก็สตาร์ทกันอยู่ที่ประมาณ 30,000 ต้นๆนะครับ แล้วก็ไปสุดกันจนโอ้โหหลายหมื่นบาทนะครับ ก็สเปคนะฮะ แล้วก็เรื่องราวรายละเอียดต่างๆนะครับ พร้อมทั้งตัวอย่างภาพถ่ายด้วยนะครับ ผมมีแนบไว้ในลิงก์ที่จะไปดูรีวิวแบบบทความเต็มในเว็บไซต์ AppDisqus นะครับ เพราะว่าตัวนี้กล้องเนี่ย ใส่เข้ามาเหมือนกล้องสมาร์ทโฟนเลยกล้องหลัง 13 ล้าน กล้องหน้า 5 ล้านนะครับ พร้อมฟังก์ชันการถ่ายภาพอีกนิดหน่อยนะครับ ตัวเครื่องสวยๆแบบนี้นะฮะ แล้วก็งานดีๆแบบนี้นะครับ Microsoft Surface Pro 4 ครับ ก็เป็นเครื่องที่ผมอยากได้มากนะครับพรีเมียมมาก น่าจะดีที่สุดบนระบบ Windows 10 วันนี้นะครับสำหรับผมนะฮะนพนินนะครับกับ AppDisqus นะครับรีวิวเจ้าตัว Surface Pro 4 นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ แล้วก็เดี๋ยวไปอ่านต่อกันได้ในบทความนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ